จิตรยานทั้งหลายใน charger, adder, ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิศภาคหยาทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนเศษห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้มาเม่นนักบุญนักพลดฤษีนักบททั้งหลายชาบางบทชารับแลชาสำนักจาธติจาริการเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมานทั้งหลายเรายักสีรักษาเราคุดทั้งหลายนะ แล้วก็เราเจ้ากรรมในเวรเราคู่กรณีกรรมนะสัมภเวสีสุรการทั้งหลายในทุกวัน,คน,นแคนนินแดนบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ พุทธ no ังสรานังขจามิธรรมังสรานังขจามิสังฆังสรานังขจามิทุติยัมปิพุทธังสรานังขจามิทุติยัมปิธรรมังสรานังขจามิทุติยัมปิสังฆังสรานังขจามิตตติยัมปิพุทธังสรานังขจามิตตติยัมปิธรรมังสรานังขจามิ ตติยมปิสังขังสลานังัชามิขอนอบน้อมองค์มหาบรมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานมูเราข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนตรยัยแด่พระสัศธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบรมี อากรรมใดๆที่เคยครอบงำเคยแทรกแซงจิตแทรกแซงนิมิตชักจูงจิตเคยเล,<ม>ล่อลวงหลอกลวงองค์มหาบารมีผู้โปรสัตว์หรือครุกุบาอาจารย์ทั้งหลายด้วยวิถียาน ด้วยพิญยาอิทธิฤทธิเดชด้วยนิมิตการสร้างภาพและเสียงการใช้คำพูดโกหกหลอกลวงสร้างเรื่องสร้างราวมิเบือนความเป็นจริงเพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งานการแทรกซึม การปั่นจิตปั่นใจในหมู่ผู้โปรดการกลั่นแกล้งรังแกการข่มขู่หรือใช้เงินไขต่างๆในจิตในใจของผู้อื่นดึงให้ผู้อื่นออกห่างจากพระสัจธรรมออกห่างจากการโปรดสัตว การปลอมตัวเป็นองค์มหาบรมีผู้ปรสัตว์หรือครูคุบาจารย์ทั้งหลายเพื่อล่อลวงให้ผู้อื่นกลายห่างจากพระสัทธรรมให้หลงเข้าใจผิดจนบิดเบือนเนื้อหาพระสัทธรรมแอบอ้างองคุณเบื้องสูง เพื่อหากินหาผลประโยชน์หรือก่อให้เกิดความมหังการปฏิเสธปฏิฆะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสั์หรือครูกุบาอาจารย์ทั้งหลายกรรมที่เคยใช้คุลสยมนดำในราชานวิชาเวทมนต์ อำนาจจิตวิเดทั้งหลายในการครอบงำจิตชักจูงจิตผู้อื่นสร้างอำนาจเหนือผู้อื่นทั้งภาคทิ์ภาคหยากเพื่อกักขังนวงเหนียวเพื่อดูดกลืนพลังชีวิตดูดกลืนบรารมี ครอบงำเอาไปเป็นบริวารค้ารับใช้หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่นไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในการสร้างความหลงงมงายหรือสร้างความมืดมนความวกวนให้แก่สังสารวัฏ ใช้ทุกวิธีการในการผ่องถ่ายวิบากหรือเวทนาให้แก่ดวงจิตอื่นเพื่อสร้างความหวาดกลัวความหวั่นไหวปิดกั้นปิดบังความพี่คลายสว่างสวยแห่งหล่าสรพรสัตว์ทั้งหลายหรือซ่องสุมกำลัง ในการจ้องแกัดกินทำร้ายทำลาย,ลายการแกล้งรังแกกีดการขัดขวาง <c oughs> ต่อมูลเราผู้โปรสัตว์ต่อกิจการโปรสัตว์ต่อองค์มหาบารมีต่อพระศาสนา <c oughs> ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ ทุกการทุกการทุกพุทธนนันดรมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอทรงได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมทั้งหมดทั้งมวลให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายถ้อยกกร,รมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรม ับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะถูกครอบงำถูกชักจูงจิตล่อลวงหลอกลวง <c oughs> เพื่อนำเอาบารมีไปใช้ในทางที่ผิด เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปเป็นบริวารเป็นท่ารับใช้เพื่อการก่อกรรมทำเข็นหรือก่อให้เกิดความหวันไหวแตะทวงหน่วงรังทำให้เกิดความล่าช้า <c oughs> ส่งเสริมความวุ่นวล ต่อมูเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือนำไปใช้คัดงางกับองค์มหาบารมีเองก็ตามไม่ได้เป็นไปเพื่อความขี้คลายสว่างสวยร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นต่อสังสารวัตรโดยรวม ข้าพเจ้าขออธิษฐานปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้หมูเห่เราอื่นที่ครอบงามข้าพเจ้าได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิดในการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อเวรต่อกรรม <c oughs> ต่อพบต่อชาติกับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อีกต่อไปข้าพเจ้าทั้งหลาย <c oughs> ขอปฏิญาณตนถวายธาตุขันแห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย <c oughs> เพื่อรองรับความขี้คลายสว่างสวย ในพระศารรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ <c oughs> หรือครุกุบาอาจารย์ทั้งหลายหากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายใ,ใช้ในการส่องสมกำลังทำคุณสายมนดำเล่นเวทมนต์คาถาคมส่งเสริมความหลงกักวลใช้ในการวางแผนคิดไม่ดีไม่ร้ายต่อพระาศาสนา ตอกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์และครุกุบาอาจารย์ทั้งหลายนำไปใช้ในการเบียดเบียนสรรพชีวิตทั้งหลายหรือใช้ในกิจต่างๆ <c oughs> ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมจนทําให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและสังสารวัตรโดยรวมต้องตกต่ำลงสู่อบ,บยภูมิข้าพเจ้าขออธิษฐานปิดบาร,รมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสเดธรรมทั้งหลายจงประสบแต่ความล้มเหลวพังพินาศลงโดยทุประการเทินขอประกาศถอดถอนส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลายที่ถูกภาคมืดภาคมาน หรือภาคส่วนอื่น <c oughs> ได้นำเอาไปใช้ในทางที่ผิดดูดเกืนเอาไปเป็นกำลังบาร,รมีของตนเองเพื่อการก่อกรรมทำเข็นต่อพระาศาสนาต่อพระศัทธธรรมต่อองค์มหาบาร,รมี หรือต่อสังสรวัตรแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายขอส่งคืนกำลังและบาร,รมีทั้งหลายที่ได้จากคุณพระรัตนาตรัยสู่สุญญาตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป และขอถอดถอนคุณใสมนดำคาถาอาคมการสะกดจิตสะกดวิญญาณที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นขอประกาศชดใช้นี่เวน,นีกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่มีต่อคู่กรณีกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายต่อเจ้ากรรมนเวรของเจ้ากรรมนเวรของทุกหมู่เหล่าต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติ ทุกการทุกกับทุกพุธทธันดรโดยทิวาสนาบารมีที่มีต่อพระสัจธรรมที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย <c oughs> ขอชัดเจอเชัดใช้ด้วยการบวชการสลับด้วยการเกื้อกูล ต่อพรศาสนาและมหาสังฆทานในทุกๆครั้งที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน <c oughs> และที่จะมีต่อไป <c oughs> ในอนาคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทะลุทะลวงและอนุภาพในการโปรดสัตว์โดยทั่วกันไปตลอดและนานเทินโอ้โหสีโอ้โหสี 我是，数数数。<laughs>